ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวยวันนี้ ตอนนี้จอมอยู่ที่พิกัดเส้นรังสิตนครนายกประมาณช่วงคลอง8ค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินด้านหลังตลาดนัดคลอง8ที่เป็นทำเลสวยทำเลดีของเราอีกหนึ่งครั้งค่ะทุกท่านค่ะ ปกติจอมพาท่านเข้าไปดูข้างในเลย แต่ว่าวันนี้จอมพาท่านเข้ามาดูทางเข้าที่ดินหลังตลาดนัดคลอง8ซึ่งเป็นทางที่2ของเราอีกจุดหนึ่งค่ะทุกท่านค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะหากว่าเข้าประมาณช่วงหลังตลาดนัดคลอง8ค่ะทุกท่านค่ะ อาจจะเข้าลำบากนิดนึงเนื่องจากว่าหญ้ามันเยอะค่ะท่านไหนที่ขับรถผ่านหลังตลาดนัดคลอง8มาแล้วนะคะท่านค่ะให้ขับเลยมานิดนึงค่ะนะคะสักประมาณ100 เมตรถ้าจะเจอทางเข้าที่2ของเราค่ะสังเกตร้านขายเต็นท์รถมือ2คือร้านมิสเตอร์แบร์ค่ะเพราะนั้นค่ะทางเข้าจุดที่2ของเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เส้นรังสิตการ์เด้นซอย3นะคะ ทางเข้าจะสะดวกแบบนี้ค่ะท่านค่ะนะคะเข้าไปถึงแปลงที่ดินของเราสักประมาณ800 เมตรเนาะเดี๋ยวจอมพาเข้าไปดูด้านในค่ะท่านขาที่ดินหลังตลาดนัดคลอง8แต่ว่าเข้าตรงช่วงรังสิตการ์เด้นซอย3ตรงนี้นะคะท่าน ค่ะทุกท่านค่ะตอนนี้จอมมาถึงหน้าแปลงที่ดินหลังตลาดนัดคลอง8แล้วเนาะหลังจากที่เมื่อกี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูทางเข้าที่2ของเราตรงเส้นรังสิตนครนายกนะคะที่เข้าตรงช่วง ข้างๆเต็นท์รถมิสเตอร์แบร์หรือว่าช่วงรังสิตการ์เด้นซอย3ก็คือขับตรงเข้ามาก็จะเจอทางเข้าตรงนี้ค่ะนะคะทางเข้าจะเป็นถนนดีๆเป็นถนนลาดยางนะคะมากระทั่งมาถึงตรงนี้ค่ะคุณท่านค่ะจะมีบ้านเล็กๆอยู่บ้านหลังสีน้ำเงินเนาะก็เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะมาเจอที่ดินของเราตรงนี้ค่ะนะคะที่ดินหลังตลาดนัดคลอง8ของเราจอมเคยพาทุกท่านเข้ามาหลายครั้งแล้วเนาะเนื่องจากว่าที่ดินตรงนี้ถือว่ามีความพิเศษมากค่ะมี2ผัง2สีก็คือว่าสีม่วงกับสีชมพูเนาะท่านไหนที่มองหาที่ดินเพื่อที่จะทำโกดังทำโรงงานเราก็เลือกพิกัดเป็นแปลง4แปลง5เป็นผังสีม่วงทำโรงงานได้เนาะท่านไหนที่มองหาที่ดินไว้ปลูกบ้านพักอาศัย ทำเป็นบ้านสวนก็แนะนำเป็นผังสีชมพูเนาะของเรามีทั้งผังสีม่วงและก็สีชมพูค่ะท่านค่ะที่ดินหลังตลาดนัดคลอง8นับวันจะมีความเจริญมากขึ้นอีกไม่นานถ้าหากว่ารถไฟฟ้าเข้ามาถึงประมาณช่วงคลอง7ประมาณช่วงโลตัสคลอง7แล้วที่ดินโซนนี้ราคาจะยิ่งพุ่งขึ้นค่ะท่านค่ะต้องเรียกว่าเป็นที่ดินทำเลดีมีความพร้อมมากเนื่องจากว่าไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงหาท่านค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเป็นผังสีม่วงก็อย่างที่จอมเคยให้ข้อมูลไว้ทุกครั้งเนาะ ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตารางวาถ้าเป็นผังสีม่วงทำโรงงานผังสีชมพูราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 7,500 บาทต่อตารางวากระทั่งถึง 8,500 บาทต่อตารางวาที่ดินของเราสดได้ค่ะโฉนดพร้อมโอนทางท่านขาเนาะกรณีที่เกิดว่าท่านไหนยังไม่พร้อมซื้อสดก็สามารถ ผ่อนได้ค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ 10% ของราคาแปลงค่ะทุกท่านค่ะ ที่ดินหลังตลาดนัดคลอง8ผังสีม่วงและสีชมพูทำเลดีมีความพร้อมมากค่ะทุกท่านค่ะ สดได้โฉนดพร้อมโอนนะคะ เดี๋ยวจอมพาเข้าไปดูด้านในที่มีลูกค้ามาทำเป็นบ้านสวนและจะ ฝากทุกท่านติดตามที่คลิป 2 เนาะไปดูด้านในทำบ้านสวนแล้วค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 062-157-4449 062-157-4449 ณจอมบ้านสบายใจพี่จอมที่ดินสดผ่อน ฝากติดตามคลิป 2 ค่ะทุกท่านค่ะ